วันนี้มากินไก่กับน้อง Neno ค่ะ น้อง Neno อยากจะกินไก่ ทอดนะคะ ก็พาน้องมากินโอ้ สั่งโปรชุดใหญ่เลยนะคะ น้องกินอย่างอร่อยอร่อยมากขอการันตีว่าอร่อยค่ะ นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันเลยค่ะโอ้โห ไก่หลายชิ้นมากๆเลยนะคะ ก็มาช่วยกันทานคนละชิ้นคนละชิ้นนะคะ จะได้หมด แล้วก็มีไก่และมีขนมด้วยนะคะ ขนมอีกคนละชิ้นนะคะ โอ้น้อง Neno กินไม่พูดไม่จาเลยนะคะ น้ำก็เติมฟรีค่ะ หมดก็เติมฟรี เดี๋ยว เราเติมกันตลอดน้อง Neno ก็ได้แก้วพิเศษสีดำนะคะ ก็เดี๋ยวเดินเติมเรื่อยๆนะคะ ทาน ไก่วันนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็น ช่วงกำลังหิวพอดีก็เลยทานได้เยอะ ตอนนี้เราต้องแบ่งกันคนละ2ชิ้นแล้วน้อง Neno นะคะ จะหมดไหมเนี่ย ว้าว มีเฟรนช์ฟรายห่อใหญ่ด้วย แล้วก็มี ไก่ชิ้นใหญ่ๆ6ชิ้นนะคะ 6ชิ้นเลย โอ้โห ยังไงนี่กินหมดไหมน้อง Neno รับไปเลยนะคะ 3ชิ้น คุณแม่เอาแค่2ชิ้นพอนะคะ ขนม แต่คุณแม่ชอบทานขนม ขนมอร่อยมากเลยนะคะ ส่วนน้ำเติมฟรีได้ค่ะ ถึงมาเติมหมดแล้วเติมได้อีก เติมเรื่อยๆ แต่ทานน้ำมากๆ มันก็จะตัดกำลังทำให้เราทานไก่ไม่ได้เยอะนะคะ คราวนี้เราจะต้องแบ่งกันละ แบ่งสมบัติกันเลยค่ะน้อง Neno น้องทานกี่ชิ้น แม่ทานได้แค่2ชิ้นนะคะ ที่เหลือน้องรับผิดชอบนะคะ ถ้าไม่หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เอาเท่าที่พอไหวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่ไหว ก็จะอันตราย เรากินถ้าไม่ไหว ถ้าไม่ไหวเดี๋ยว ห่อกลับไปกินบ้านได้ แต่น้องบอกอร่อยมากๆนะคะชวนเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ มีไก่หลายชิ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทานไก่ ด้วยกันเลย โอ้โห ซอส น้อง Neno เอาซอส2อย่างเลย ซอสพริกกับซอสมะเขือนะคะ ชอบแบบไหน ส่วนแม่ชอบทานพริก ซอสพริกค่ะ ซอสพริกอย่างเดียว แล้วก็ แก้เลี่ยนด้วย ไม่เลี่ยนทาน แม่เอาใส่ถ้วยใหญ่เลย นี่ค่ะ ทาน วันนี้ไก่อร่อยมากๆเลย เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ